สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนำ พระมเหศวรนะครับ มาเปิด ในราคา3 ล้านนะครับ2องค์บนเนี่ย2องค์บนนะครับ3 ล้านองค์ละ องค์แรก จะเป็นชินเงิน ชุบลักนะครับ ดำๆนี่สีดำนี่คือลักนะครับ แต่ลักมันเปิดบางช่วงก็เปิดนะครับเนี่ยช่วงเปิด ด้านในเนื้อด้านในก็จะเป็นออก ด้านในก็จะออกเป็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้นะครับ พื้นด้านในเนี่ยมันจะก่อนแบบนี้นะครับ ลักมันเปิด เนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าเนื้อเป็นลักษณะนี้แต่มันเป็นลักครับ แล้วด้านในเนี่ย ด้านในจะออกเป็นสี ดำๆนะครับ ที่เปิดก็มีแล้วที่ว่ามันดูแล้ว ว่ามันเป็น ชินเงินก็คือว่ามาดูตรง นี้มันเป็นรอยอยู่ แล้วมันเป็นเงาขาว มันเป็นเงาขาวๆ เนี่ยช่วงนี้ มันเหมือนกับไปโดนอะไรขูดเอา เนี่ยเป็นเงาขาวด้านในนะครับ แต่ด้านนอกเนี่ยที่ลักมันเปิดแล้วมันจะเป็นผุร่อนอย่างนี้นะครับ ด้านในมีคราบ จับ ด้านบนนะครับเนี่ยดูด้านบนเนื้อที่ลักมันลอกออกไปแล้ว ดูให้ชอบนะครับ ดูถูกใจท่านใดดูถูกใจสู้ราคาก็ติดต่อมาได้ครับ ไม่มีรอยตะไบนะครับ ไม่มีรอยตะไบนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหน้า อีกด้านหนึ่ง ลักก็จะล่อนออกด้านในพื้นก็จะเป็นลักษณะนี้ ใครดูว่ามันเก่าดูแท้ดูถูกใจสนใจ องค์นี้จะไม่มีสนิมนะ ไม่มีสนิมเพียงแต่มันมีคราบ เทา ดำจับ แล้วก็เป็นรอยแบบสึกๆนะครับ เป็นรอยสึกนะไม่ใช่เรียบ เนี่ย ที่ลักมันล่อนออกมานะครับเป็น รอยเม็ดเม็ดเม็ด ใครดูแท้ดูถูกใจนะครับ3 ล้านบาทนะครับองค์นี้นะครับ ไม่มีรอยตะไบนะครับองค์ที่สองเนี่ย ที่จริงผมก็จะไม่กล้าเปิดนะแต่มันมีสนิมแดงนะครับ ไม่ใช่สนิมแดงทั้งองค์นะครับ สนิมแดงเป็นจุดนะครับเนี่ยสองจุดแล้ว แล้วก็คราบเป็นเม็ดผดสีน้ำตาลนะครับเนี่ยสีน้ำตาลนะ แล้วก็มีไข่ เทานวลนะครับ จับที่พื้น อันนี้ก็เป็นแบบ เป็นเม็ดผดนะครับเนี่ย ลักษณะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เรียบทั้งองค์นะครับ เนี่ยเป็นเม็ดผดอะ แล้วก็มีสนิมแดงเป็นจุด ไม่ได้มีทั้งองค์ มีผดสีน้ำตาลนะครับ องค์นี้เขาเปิด3 ล้านบาทนะครับ มีสนิมแดงนะครับเนี่ยที่หน้า สนิมแดงนะครับ สนิมแดงขึ้นเป็นบางจุดนะครับนี่สนิมแดง องค์นี้ไม่มีรอยตะไบนะครับ ขอบไม่มีรอยตะไบ ตอนแรกผมจะไม่เปิดราคานี้แล้ว แต่ผมมาดูผดดูอะไรเนี่ยมันขึ้นจากเนื้อนะครับ เนี่ยผดอะขึ้นจากเนื้อ เป็นเม็ดไข่สีน้ำตาลเป็นเม็ดเม็ดเม็ด สนิมก็มีปะปลายสนิมแดงมีไม่ทั่วนะครับ ท่านใดดูถูกใจนะครับมีเงิน ถูกใจมีเงิน ต่อรองกันได้นะครับ ไม่ได้ตะไบนะครับไม่ได้ตะไบ แล้วก็องค์เนี้ยลืมบอกไปว่า มันมีในร่องจาก รักแร้นะครับมันมีเม็ดกลมๆนะ มันก็แปลกดีผมก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยอันนี้ข้างหูฝา แล้วก็ตรงเนี้ย ใต้เท้าแต่อีกด้านจะไม่มีนะครับ อีกด้านจะไม่มี แต่มันก็เหมือนกับมีเส้นที่คอ เนี่ยมีเส้นที่คอครับ จะมีอยู่ฝั่งเดียว องค์นี้ก็มีอยู่ฝั่งเดียว องค์นี้ก็ประมาณเนี้ย ที่คอนะ ฝั่งนี้ ก็ที่คอ เนี่ยจะเห็นชัดเข้าตรงกลางเลย ก็มีอยู่เนี่ยมันจะมีอยู่ด้านหนึ่ง แล้วก็ที่อันนี้ก็ชินเงินนะครับลืมบอกไปเพราะว่ามันเป็นรอยที่เขาไปโดนเป็นรอยมาข้างในเป็นสี เนี่ยเป็นสีแบบนี้นะครับวาวขาวๆเนี่ย นี่มันรอยกระเทาะมานะครับ มันมาแบบนี้ ข้างในไม่ใช่สีดำนะเป็นสีวาวขาว สององค์นี้เป็นชินเงินนะครับ แล้วองค์ต่อมาเนี่ย ลักษณะองค์นี้มันจะมีรอยตะไบนะครับขอบอกก่อน แต่มันมี ออกแดงๆครับ มันเป็นสนิมแดงนะครับเนี่ยด้านล่างก็เป็นอ่ะ เนี่ยในรูเนี่ย องค์เนี้ยผมเปิด ถ้าใครดูแท้นะครับแต่มันตะไบมีรอยตะไบรอบอ่ะ แต่มันเป็นสนิมแดง ในร่องเนี่ยนะ150,000ครับ เปิด150,000ตรงเนี้ย150,000 บาท มีลักษณะเนี่ยประมาณนี้ มีไขจับมีสนิมแดง แต่ขอบตะไบนะครับ องค์นี้ตะไบรอบ ท่านดูแท้หรือเปล่า ผมก็ ต้องให้ท่านพิจารณาเอาเองนะครับเพราะผมก็ไม่ทราบองค์เนี้ย ว่ามันแท้เปล่า แต่สนิมแดงมันมีขึ้น ถ้ามันปลอมก็คงปลอม เป็นร้อยปีครับ องค์ ที่สี่ ก็เป็นเนื้อทองเหลือง มี เขาเรียกกระแสโลหะออกสีแดงนะครับ เนี่ยมันเป็นกระแสสีแดง องค์นี้ก็เปิดราคา150,000 บาท เป็นทองเหลืองกระแสสีแดงนะครับกระแสโลหะ สีแดง พอเราพลิกไปแล้วมันก็เป็นทองเหลือง ถ้าเราพลิกไปเนี่ยแล้วมันก็เหมือนมันหนีอ่ะ เนี่ยถ้าเราพลิกนะ สีแดงเนี่ยถ้ามันเป็นทาสีมันคงไม่หนีอ่ะ มันก็คงเห็นอยู่นี่มันหายอ่ะเนี่ยตรงหน้าอกนะครับแต่พอเรามองอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นออกสีแดง มันก็แปลกดีผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เป็นทองเหลืองสมัยเก่านะครับ ในร่องมีคราบกุจับเก่าๆ เปิดในราคา150,000นะครับ ขอบเป็นลักษณะนี้นะครับขอบน่าจะตะไบอ่ะ แต่เนื้อมันแปลกดีอ่ะ ข้างหลังเป็น นาคนะครับนาคปก มีเจ็ดหัว ต้องเป็นนาคแน่เลยเพราะว่ามันปนเป็นปกอ่ะ เขาก็ต้องเป็นพญานาค นั่นไม่น่าใช่ใบโพธิ์อ่ะ ทองเหลืองกระแส โลหะสีแดงนะครับ150,000 บาท องค์สุดท้ายเนี่ยไม่เปิดราคาใครถูกใจก็ ตีราคามาแล้วกันเพราะว่าผมไม่กล้าเปิด องค์สุดท้าย มันก็เป็นแบบ ลักษณะเหมือน พื้นต้องว่าไม่เรียบนะครับ มันก็เป็น หยุ่มๆขึ้นมาเนี่ยเป็นเม็ดๆเล็กๆแต่ผมไม่เปิดราคาใครชอบก็ตีราคามาแล้วกัน ถูกใจผมก็เปิดปล่อยไปเลย มันเป็น ผดเล็กๆนะครับพื้นอ่ะมันไม่ใช่เลี่ยมแบบหน้านี้นะ ไม่ใช่เลี่ยมแบบตรงสังกตินะครับมันเป็นผดเม็ดเล็กๆเล็กๆเราก็ไม่มั่นใจ แต่ไม่มีรอยตะไบนะครับ ใครสนใจองค์นี้ก็ เสนอราคามาได้นะถูกใจผมปล่อยนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยมันมี5องค์นะครับ5องค์2องค์บนองค์ละ3 ล้าน2องค์ด้านซ้ายมือ องค์ละ 150,000 ถ้าดูแท้ดูถูกใจ ติดต่อมาได้ที่ ID Line 0996548794 สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกท่านที่เสียเวลาเข้ามารับชม พบแต่ความสุขความเจริญนะครับ และขอขอบคุณท่านที่กดติดตามกดไลค์ให้ผมนะครับสวัสดีครับ